สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูไก่ที่เราเอาลงเลี้ยงเมื่อ วันที่ 20 นะคะ มาเข้าขุนที่ฟาร์มนะคะ อันเนี้ยเป็นไก่โต้ง ไก่โต้งคือไก่ พันไข่แต่เป็นเพศผู้นะคะ เป็นไก่เนื้อเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เอาลงเมื่อวันที่ 20 นะคะ ไอตัวดำๆตัวหลายๆสีตรงนั้นคือ ที่บ้านฟักเองนะคะ แล้วก็มาอนุบาลรวมกับน้องๆ นี่คือรับเข้าวันที่ 20 มกรานะคะ วันนี้วันที่26 ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงรับแรกเข้ามาใหม่ๆนะคะ คือ หนูใส่น้ำให้เป็นวิตามินไบโอ B12 นะคะ แต่วันนี้ก็คือผ่านมาหลายวันแล้วเนาะ หนูก็เลยให้เป็น ตัวฟ็อกซี่ ตัวกาโลกัมโปโลอะค่ะ ให้ใส่น้ำใส่กระปุกเอาไว้1ช้อน 1ช้อนต่อน้ำ4 ลิตรนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กกไฟ ช่วงนี้มันถ้าเป็นโซนภาคเหนือยังอากาศยังเย็นๆอยู่เนาะ หนูก็เลยตอนกลางคืนหนูก็ยังกกไฟค่ะ ใช้ไฟ3หลอดนะคะ3หลอดหลอดละ100 วัตต์นะคะ นกมีประมาณ150ตัวนะคะ ในนี้นะ เอ้ย350ตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่ เริ่มกินอาหารเก่งแล้วค่ะ นู่น กระจายตัวดี แล้วก็หลังจากใส่ตัวฟ็อกซี่เนี่ยประมาณสัก3วัน เดี๋ยวจะกลับไปใส่ตัวไบโอ B12 นะคะ น้ำยังเป็น2โถเล็กอยู่นะคะ ช่วงนี้ส่วนอาหารเนี่ยเติมเช้าเย็นค่ะ เดี๋ยวรอสักประมาณอันเนี้ยถ้าเริ่มแน่นสักอีกสักหน่อยก็ว่าเดี๋ยวจะขยับขยายเอามาไว้ข้างนอกแล้วค่ะ ตอนอนุบาลแรกๆอ่ะ หนูว่าอนุบาลในกล่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทีเนี้ย ปิดให้สนิทตอนกลางคืนมีรูอากาศมีรูหายใจหน่อยนึงแค่นั้นพอหนูว่า มันช่วยลดความเสี่ยงที่ลูกไก่จะตายอ่ะได้เยอะมากเลยแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ลูกไก่รอดอ่ะคือเยอะ เยอะมากช่วงเล็กๆอย่างเงี้ยไก่อ่ะจะมีปัญหาก็คืออาการคือขี้ติดก้นนะคะ ต้องใช้ยากัมโปโลนะใช้เป็นยี่ห้อของฟ็อกซี่อะค่ะ ใส่น้ำผสมน้ำให้กิน3วันติดต่อกันนะคะช่วงมาเล็กๆเลยนะต้องตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะถ้ามาตัวเล็กๆอย่างนี้คือให้กินเลยนะสลับ เหมือนถ้ารถขนส่งเขามาส่งแล้วอ่ะ มื้อแรกที่เขาให้กินน้ำก็คือให้ใส่ไบโอ B12 นะคะคือน้ำแดงๆนั่นนะพอหลังจากนั้น ถ้าอีกเช้านึงขึ้นมาเหมือนร่างกายดูร่างกายไก่แล้วด้วยนะมันหายเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะเราค่อยใส่ตัวฟ็อกซี่นะคะ เพื่อกันไม่ให้เขาขี้ติดก้นเนาะไก่เล็กๆอย่างเงี้ยคือปัญหาก็คือขี้จะติดก้นพอขี้ติดก้นเสร็จปุ๊บก็จะป่วยตายนะคะ แต่ว่าพ้นจากระยะเล็กๆอย่างนี้ไปแล้วอ่ะก็อาการขี้ติดก้นก็จะไม่มีแล้วค่ะ แต่ช่วงเล็กๆอย่างเงี้ยเราต้องระวังให้ดีๆค่ะ นะคะ แข็งแรงร่าเริง ตัวนั้นอ่ะตัวนั้นอันนั้นขนาดเนี่ยตัวเนี้ยค่ะขนาดหนูใส่ยานะคะยังมีแอบหลงมีขี้ติดก้นสักหน่อยนึงเลยเนี่ย ไก่โต้งอย่างเงี้ยค่ะจะราคาถูกกว่าไก่สามสายนะคะแล้วไก่สายพันธุ์อื่นนะแต่ว่าก็คือมันเป็นไก่ตัวผู้เนาะเอามาไว้ชำแหละเนื้อเฉยๆนะคะ เนื้อก็ไม่ได้ต่างจากไก่บ้านไก่สามสายมากนะแต่ว่าหนูคิดว่าอีตัวเนี้ย คือมันจะโตช้ากว่าไก่สามสายแล้วก็อกค่อนข้างจะแหลมนะคะเราเลี้ยงดียังไงก็ช่างอกเขาจะแหลมเหมือนทรงเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ แต่ก็มันก็ ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะค่ะ ถ้าเราชำแหละขายนะ ก็ถือว่าลดต้นทุนเราไปไก่สามสายเนี่ยรวมค่าส่งรวมค่าส่งรวมค่าลูกไก่แล้วอ่ะมันก็จะตกอยู่ที่ ประมาณ20-25 บาทต่อตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่เนี้ยมันตกไม่เกินตัวละ15 บาทอะค่ะ รวมค่าส่งด้วยนะ ไม่น่าจะ10 11 12 บาทอะค่ะประมาณนั้น เนี่ยค่ะต่อตัวนะ ถ้าเราเลี้ยงเปอร์เซ็นต์ให้มันรอด มันก็จะอยู่ครบเราก็คุ้มทุนของเราเลยแต่ว่ามันจะโตช้ากว่า3สายตัวเนี้ยน่าจะประมาณสัก2เดือน3เดือนนะคะถึงจะได้ขายได้นะตัวไหนที่น้ำหนักเยอะๆน้ำหนักเยอะๆแล้วตัวอ้วนแล้วหนูก็จะจับ ทยอยทำขายไปนะคะ นี่ค่ะ ก็โอเคดีค่ะแต่ว่าเนื้อที่ออกมาก็จะเป็นสีขาวนะ รุ่นเนี้ยหนูคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะทันออกช่วงเมษาพอดี หนูพยายามจะขุนอาหารให้ทันออกเมษานะคะ อาหารยังใช้เป็นอาหารโปรตีน 21% ของไก่เล็กเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว วันนี้มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะต้องปิดแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศตอนนี้ยังเย็นอยู่เนาะ เดี๋ยวปิดให้ความอบอุ่นเขา เพราะเดี๋ยวเขาเริ่มกระจุกกันตรงนู้นแล้วค่ะ เลี้ยงไก่เล็กอย่าให้เขากระจุกตัวกันเยอะนะคะ กระจุกตัวอย่างนั้นอ่ะ ไม่เอานะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทับกันเดี๋ยวเขาจะตาย ตัวที่เล็กๆกว่าเขาอาจจะตายนะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ